สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ โอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศประจำวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ อัปเดตเรื่องราวในโลกของปีศาจแดงกันค่ะ ข่าวคราววันนี้จะพาไปที่อดีตกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างโชเซ่ มูริญโญ่นะคะ หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือคนใหม่ของเฟเนบาเช่ก็จะเป็นการไปร่วมงานกับเฟร็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะโชเซ่เองก็กำลังมองหากำลังเสริมนะคะในการที่จะไปช่วยทีมของเขา ซึ่งล่าสุดก็มีการรายงานจากฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กค่ะนักข่าวสายเยอรมันนะคะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้โชเซ่ มูริญโญ่กำลังสนใจที่จะดึงตัววิคตอร์ ลินเดเลิฟไปร่วมทีม และลินเดเลิฟเองก็เป็นนักเตะที่โชเซ่ มูริญโญ่นะคะเซ็นสัญญาเข้ามาในถิ่นปีศาจแดงเมื่อปี 2017 ซึ่งตอนนี้ลินเดเลิฟเหลือสัญญากับแมนยูถึงปี 2025 แล้วก็มีโอกาสที่สโมสรนั้นจะปล่อยตัวออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลากางรายชื่อออกมาเนี่ยลินเดเลิฟก็ยังเป็นนักเตะที่สโมสรเปิดกว้างสำหรับการที่หากว่ามีสโมสรใดสนใจ แล้วก็ถ้าตัวเลขดีพอเท่ากับว่าตอนนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะคะ ก็อำลาราฟาเอลวารานไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วถ้าหากว่าปล่อยลินเดเลิฟจริงๆเนี่ยแมนยูก็ต้องเสริมอีก 2 รายเช่นเดียวกัน ซึ่งณเวลานี้ข่าวการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็มีกับนักเตะเอเวอร์ตันอย่างเจอราร์ดแบนเรดนั่นเองนะคะ ที่แมนยูก็มีความพยายามในการดึงตัวมา ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยข้อตกลงการเจรจาการส่วนตัวกับนักเตะกับเอเย่นเองเนี่ยก็เหมือนผ่านละ แต่ทีนี้ก็อยู่ในขั้นของตัวเลขที่ทางเอเวอร์ตันจะยอมปล่อยที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทางเอเวอร์ตันเนี่ยเขาตั้งไว้ประมาณ 70 ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ต่างกับที่แมนยูยื่นข้อเสนอแรกไปที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ก็ต้องดูทีมซื้อขายของแมนยูว่าจะสามารถเจรจาตัวเลขให้น้อยกว่า 70 ล้านปอนด์ได้ที่เท่าไหร่นะคะ จริงๆก็ยังมีอีกหนึ่งรายชื่ออย่างมัตไทเดลิกจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองเพราะว่าอ่ะทั้งเทนฮากกับเดลิกเองเคยร่วมงานกันสมัยยูอาร์แจ็กซ์นะคะ แล้วก็เหมือนเทนฮากก็พยายามติดตามสถานการณ์ของมัตไทเดลิกอยู่ด้วย ในขณะที่บาเยิร์นเองก็มีนักเตะคนใหม่ในตำแหน่งนี้มาเสริมแล้วเช่นกันก็อาจจะเป็นโอกาสที่มัตไทเดลิกนั้นจะได้ออกไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นๆ ไปที่อีกหนึ่งนักเตะนะคะอย่างฟากุนโด เปรเยสตีค่ะ คนนี้จริงๆก็แอบเชียร์มานานเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับปีศาจแดงได้นะคะ ก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอย่างล่าสุดเนี่ยก็ไปเล่นให้กับกรานาดาในลาลิก้าแต่ว่าล่าสุดนี้ค่ะก็มีการรายงานจากเซบาสโจวาเลนีนะคะ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวชาวอุรุกวัยนะคะ เขาก็บอกว่าณเวลานี้เองค่ะ สโมสรฟลาเมงโกมีความสนใจที่จะดึงตัวเปเยสตีไปร่วมทัพ และถ้าหากว่าเปเยสตีได้ย้ายไปจริงๆนะคะ ก็จะได้ร่วมงานกับติเต้อดีตกุนซือของทีมชาติบราซิลด้วย ส่วนสัญญานะตอนนี้ค่ะก็ยังเหลือสัญญากับแมนยู 1 ปีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนสโมสรจะไม่ได้ปิดโอกาสในการย้ายทีมด้วย เพราะว่าก็ต้องการที่จะปล่อยนักเตะออกไปอยู่แล้ว เพื่อที่จะเพิ่มเพดานการเงิน แล้วก็ระดมทุนในการซื้อนักเตะใหม่ ซึ่งผลงานเปสตีกับแมนยูนะคะ ก็ลงสนามเป็นตัวจริงใน premier league 1 นัด นอกนั้นก็จะเป็นตัวสำรอง 10 เกมด้วยกันนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างแย่งโอกาสกันสูงสำหรับปีกขวาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะคะทำให้การที่จะสอดแทรกขึ้นมาทำผลงานเป็นตัวจริงเนี่ยโอกาสน้อย คือถ้าพูดถึง passion เนี่ยเปสตีก็มีเต็มร้อยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องพัฒนาในเรื่องของเทคนิคทักษะต่างๆเพิ่มเติม แต่ก็ดูค่ะว่าหลังจากนี้จะมีการปล่อยตัวไปยังฟลาเมงโกตามที่เป็นข่าวจริงหรือเปล่า ปิดท้ายด้วยข่าวที่น่าจะทำให้เอริค เทน ฮากนั้นใจฟูมากนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวไปทำหน้าที่วิเคราะห์เกมฟุตบอลยูโร 2024 อังกฤษเอาชนะเซอร์เบีย 1-0 ค่ะ หลังเกมก็ได้มีการพูดคุยกับดูซานทาดิชกัปตันทีมเซอร์เบียนะคะ ซึ่งทั้งเทนฮากแล้วก็ทาดิชเองเนี่ยเคยร่วมงานกันที่อาแจ็กซ์มาก่อน ก็คือเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องกันมาก่อน ซึ่งดูซานทาดิชเองเนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเทนฮากนะคะ ในลักษณะที่บอกว่า เทนฮากเนี่ยคือโค้ชที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วยตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันเนี่ยคือเทนฮากอุทิศตนเพื่อฟุตบอลตลอด มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ เมื่อเราได้เห็นกุนซือของเรามีความทุ่มเทขนาดนั้น ซึ่งในแง่ของแท็กติกเทคนิคแล้วเนี่ยเทนฮากเองก็พัฒนาตัวเองสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ทาดิชนั้นรู้สึกดีเสมอว่าผมเองก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเทนฮากนะคะ เป็นไงล่ะ มีคนอื่นมาชมด้วย สำหรับเทนฮากนะคะ ก็ช่วงนี้ยังว่างๆอยู่ก็น่าจะรับงานเป็นกูรูวิเคราะห์ฟุตบอลกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อสำหรับฤดูกาลหน้าใน premier league อังกฤษค่ะ นี่คือทั้งหมดของ โอปอล์ all in X กระแสต่างประเทศนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ